คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรแม่นๆจากอาจารย์ยอดนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยสูตรของอาจารย์อยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานแอดก็ไปหาอาจารย์เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เจออาจารย์นะคะ วันนี้เช้านี้นะคะ อาจารย์ก็เลยมาหาแอดที่บ้านนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็จะมา แบ่งปันตัวเลขสูตรคำนวณให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยทุกๆงวดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์นะคะก็เข้านะคะ ให้ เก้าหนึ่ง นะคะ ตัวเลขก็ออก หนึ่งเก้า นะคะ ตัวที่อาจารย์เน้นให้นะคะ แล้วก็ตัวรองก็ให้ ห้าแปด นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เลขวิ่งก็เข้าหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าแม่นมากนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ยอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สมาชิก ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
คือตัวเลข
ก็
ก็ได้แล้วครับก็ได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้วเนาะ
ก็ดูเลยเนาะไม่ต้องบรรยายดอกจะบรรยายทำไมมันก็ถูกนี่งวดนี้ก็ถูกอีกนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เพราะว่า ค่ะอาจารย์คะ เพราะว่ามี เอฟ ซี เขาโทรมาหาแอด แล้วก็ให้แอดตามให้
ครับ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 ทุกงวดผมก็ให้ทุกงวดเนี่ยให้เป็นปี
ทุกงวดเลยค่ะอาจารย์เนาะ อ๋อ ค่ะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นปีเอาเป็นปีเลย
อ๋อ เนี่ยนะคะก็มาดูตัวเลขกันเลยนะคะท่านผู้ชม
นั่นแหละครับมาดูตัวเลขครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าบนเข้าล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับแต่อย่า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 เล่นล่างมันเปลืองถ้าถ้าเล่นล่าง
อ๋อ
ถ้าคูณล่างเนี่ยมันบางทีล่างมันอาจจะไม่เข้า แต่บนนี่ถูกกลับดีกว่า
อ๋อ
ดีกว่าคูณล่าง กลับนี่มันคือมันจะดีกว่าเงินเราจะได้ไม่หายไปไหน
แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าล่างตรงๆเลยเนาะอาจารย์
ครับ ตรงเข้าตรงอยู่
ค่ะ นี่นะคะ
คืองวดนี่ก็ดูเอาอย่าอย่าอย่าเล่นเลยล่างมันอันตรายมันเปลืองเงิน
ค่ะ อ๋อ มันอันตรายใช่ไหมคะ
<laughs> นั่นแหละมันอันตรายถ้าบนนี่
แต่ว่าคือ คือสูตรของอาจารย์จะเน้นคู่บนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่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 
นี่นะคะจะตั้งตั้งแบบนั้นก็ได้ค่ะอาจารย์
นั่นสูตร อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมก็
เน้นเอา
เลขของอาจารย์ยอดนะคะ เป็นเลขครัวเนาะเขาเรียกว่าเลขครัว
ครับเลขครัว เลขครัวเลขโบราณชุด
ชุด สามสิบแปดคู่เนาะ
สามสิบแปดคู่นั่นแหละ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็คุณภาพไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
อ๋อค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนาะอาจารย์เนาะแตกบนแตกล่างเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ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 นั่นแหละ
จบซันเดอร์
เลขวิ่งก็ดูเอามีแค่นี้แหละงวดนี้
โอ้ยเนี่ยสายเข้าอีกแล้ว <laughs> ผู้ฉะเชิงเทราโทรมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโทรกลับเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวเลขสูตรแม่นๆจากอาจารย์ยอดนะคะงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเป็นเลขยกครัวเนาะเลขครัวสามสิบแปดคู่นะคะ
ใช่ใช่เลขครัว สามสิบแปดคู่
ชุดที่หนึ่งก็ให้มาแล้วนะคะชุดเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีห้าสองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ห้าสอง
สองเจ็ดสี่แปดสี่แปดห้าและก็เก้าห้านะคะอันนี้คือชุดเด่นเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ชุดเด่นมันคือไม่ต้องวงนั่นแหละ
อ๋อค่ะชุดที่สองก็จะมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามศูนย์สามหก สามเจ็ดสามเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกสองและก็เก้าหกนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ชุดที่สามนะคะ อันนี้ชุดที่สามก็ศูนย์ห้าหนึ่งหก สองเจ็ดสามหนึ่งสามสองสามห้าสามแปดสี่สองสี่ห้าสี่หกสี่เก้าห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 กห้าเจ็ดหกหกหกเจ็ดหกแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ
บนบน เน้นบน
บนอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
บนอย่างเดียวไม่ต้องไปคูณมันเปลืองเงินนั่นนะ
ค่ะแล้วก็ วิ่งนะคะวิ่งก็คือสี่กับห้านะคะ
สี่กัน เด่นสี่รองห้า
เด่นสี่รองห้าเนาะอาจารย์เนาะอ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมว่าจะแตกตัวไหนนะคะ
ครับครับ
เพราะว่าแตกทุกงวดนะคะ
ครับอยู่นะ
ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ
ครับครับครับ ถ้าอยากได้สามตัวก็โทรมาถามก็ได้วัน
ถ้า อ๋อ ค่ะค่ะ
วันสุดท้ายจะให้ครับ
วันโค้งสุดท้ายนะอาจารย์เนาะ
นั่นนะจะให้สามตัว
ค่ะ อาจารย์ยอดก็แม่นมากนะคะ อาจจะเยอะไปหน่อยเนาะอาจารย์เนาะมีสามสิบแปดคู่เนาะ
เยอะแล้วนะ คือมันเป็นเลขโบราณเนาะนั่นนะ
อ๋อเป็นเลขโบราณสมัยโบราณเนาะ
นะสมัยโบราณสมัย
สูตรโบราณเนาะอาจารย์เนาะ
สูตรโบราณ
อ๋อเป็นสูตรโบราณจากอาจารย์ยอดนะคะ
ใช่ คือว่าคุณภาพไม่ต้องพูดถึง
อ๋
ก็อยู่เหมือนเดิมแหละล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมบนนะแต่ไม่ไม่ใช่ล่างอย่างนี้นะบน
ค่ะ อ๋อมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนาะ
นะล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะอาจารย์
จะตัดถ้าอยู่นอกก็นี่ตัดเลยแหละมันเป็น คือมันเป็นชุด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  ชุดแล้วมัน
อ๋อ
สี่ชุดอันนี้ทำแค่สามชุด ไปเรื่อยๆที่วิธีการเล่นก็ดูเอาเลยนะในนั่นเล่นยังไงนั่นนั่นน่ะไม่อยากจะออกก็เออ
ค่ะ อ๋อ ชุดที่หนึ่งก็ บนก็เนาะถ้าชอบก็ให้เอา
ใช่ใช่ นั่นน่ะดูเอาดูเอา
ตัวละร้อยเนาะอาจารย์ก็บอกสูตรเล่นด้วยเนาะ
นั่นตัวละร้อยเออ นั่นแหละก็ได้อย่างนี้แหละ
ชุดที่สองก็
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ชุดที่สามก็ยี่สิบห้า
สามก็ยี่สิบห้าเนาะ
ยังไงก็ไม่ขาดทุนได้อยู่นั่นแหละยังไงก็ไม่ขาดทุน
อ๋ออา อาจารย์ก็มีวิธีเล่นของอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
นั่นมีมีมี นั่นแหละแต่ถ้าเราเล่นทั้งหมดเลยถูกอยู่แต่มันได้กำไรน้อยแต่อันนี้เนี่ยมันได้กำไรเต็มเต็มเลยแหละนี่
เนาะอาจารย์ อืม ค่ะค่ะ
คือถ้าเราให้ทั้งหมดกำไรครึ่งต่อครึ่งแต่อันนี้ถ้ามันถูก
อ๋อ
ชุดที่หนึ่งก็มันก็ได้เยอะชุดที่สองก็เยอะชุดที่สามดึงทุนคืนไว้เล่นงวดหน้าก็แค่นั้นแหละจบนั่นนะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดที่หนึ่งเนาะมันไม่
ใช่ชุดที่หนึ่งนั่นนะ
อาจารย์ให้เก้าหนึ่งมันออกหนึ่งเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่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 นั่นแหละคือ
อ๋อค่ะ
นี่แหละมันอย่างนี้แหละคือถ้าอยากให้ถูกทุกงวดนี่คือให้ท่านกลับสมมุติว่าเราซื้อตัวละสิบบาทเรากลับซะห้าไป
อ๋อ
มันมันถึงมันจะถูกเราไม่ต้องไปกลับเสมอพอถูกกลับปั๊บเราก็ได้ทุนเล่นงวดหลังไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ค่ะอาจารย์
นั่นแหละดีกว่าเราไปซื้อไม่ถูกเลย
อ๋อ
ครับครับครับ
แอดก็เลือกซื้อไม่ถูกเหมือนกันค่ะอาจารย์ <laughs>
ยากยากหวยเนี่ยจะเอายากอืม
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
เอายากเอายาก
นี้มั่นใจไหมคะอาจารย์
มั่นใจมั่นใจครับล้านเปอร์เซ็นต์ทุกงวดทุกงวดล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อ มั่นใจอ๋อมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเลข
ล้านเปอร์นั่นแหละ
ว่าเลขสูตรของอาจารย์จะแตกอีกแน่ๆเนาะอาจารย์เนาะอ๋อค่ะ
แน่แน่แน่นอนแน่นอน ถ้าอยากอยากให้ออกทุกวัน
อ๋อ
ทำได้ทุกวันแหละเลขถ้ามันออกเหมือน <laughs> ทุกวันก็ถูกทุกวัน
<laughs> ค่ะอาจารย์อ๋อ
เอา คือมันก็ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนั่นแหละก็ไม่อยากจะคุยหรอกคุณภาพให้ท่าน
อ๋อมา
เอฟ ซี ทุกท่านให้ดูเอานั่นแหละให้นับเอาเลยตั้งแต่ให้มานี่มันผิดกี่งวดถูกกี่งวดอย่างนี้นะให้นับเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าสามสิบแปด สามสิบห้าบ้างอะไรนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้า
อ๋อ
คือถ้าตัดไปเนี่ยมันจะอยู่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ค่ะ
แต่มันก็เข้าสอง ไอชุดที่หนึ่งชุดที่สองมันก็เข้าของมันอยู่ตลอดนั่นแหละ
เข้า เข้าชุดเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละใช่กลับมันก็ไม่หนักนะชุดที่หนึ่งที่สองก็กลับไปนั่นแหละมันก็ไม่หนักนั่นแหละ
อ๋อค่ะอาจารย์ ก็เอฟ ซี บางท่านก็ชอบบางท่านก็บอกว่าเลขเยอะไปค่ะอาจารย์ก็เลือกซื้อไม่ถูกเนาะ
นะ ครับ เยอะไปก็ไม่เป็นไรให้เลือกเอาเลือกเลือกไม่ได้เลือกก็ผิดเลย
<laughs> ค่ะค่ะก็ให้
อืม
เอฟ ซี ลองพิจารณาดูเนาะอาจารย์เนาะใครชอบก็ตามได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะอาจารย์เนาะไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม
ใช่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 ไม่ว่ากันครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ยังคงใจดีแบ่งปันแนวทางให้กับ
ให้เป็นปีให้ไม่ต้องเป็นห่วงให้เป็นปีเลยนั่นแหละให้เป็นปี
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ๋ออาจารย์ไม่หวงตัวเลขเนาะอาจารย์เนาะอ๋อค่ะค่ะ
ไม่หวงไม่หวงไม่เคยรู้จักหวงหวงทำไม
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์เนาะ
อ่า นั่นแหละไม่รู้จะหวงทำอะไรของ
<laughs> แบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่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 ก็เวลาถูกก็ให้คิดถึงอาจารย์บ้างก็ไม่ได้
จ้าเนาะเวลาใช่ค่ะอาจารย์
บังคับว่าเออเอาเท่านู้นเท่านี้คือน้ำจิตน้ำใจตามแต่จะให้ก็แค่นั้นแหละ
อ๋อใช่เนาะอาจารย์เนาะ
เราอยู่ด้วยกันได้นั่นแหละ
ค่ะอาจารย์
ดีกว่าเราไปซื้อหาไปทั่ว
อ๋อใครโชคดีแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจอาจารย์ยอดด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
อืมอันนี้คือบนอย่าง ใช่ใช่ใช่ ครับครับครับ
อาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทำสูตรให้พวกเราได้รับชมเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ ครับครับคือคือสามตัวก็เอาวันหลังวันสุดท้าย
ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละสามตัว
จะมีโค้งสุดท้ายอีกใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
มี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 สามตัว
ค่ะค่ะอาจารย์
สามตัวให้นั่นแหละ
อ๋อ
คือจะปล่อยไปไม่ได้ปล่อยไปมันก็อั้นอีกปล่อยวันนี้ก็อั้นวันนี้แหละเลขนี่รู้ตลอดแหละนั่น
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
นี่ นี่ก็เริ่มอั้นนี่แหละนี่ถ้าออกไปก็อั้นนี่แหละนี่
อ๋อค่ะ
ถ้ามันยังไม่ออกไปมันก็ยังไม่อั้นคนอั้นเขาก็อั้นตามเรื่อยเลยเนาะ
ค่ะ
นั่นนะ
ให้ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซีหน่อยค่ะอาจารย์นี่
ครับครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือสมา
อมกวนมาแน่ลั่นกวนกล้องลั่น <laughs> จ้ะ
<laughs> หรือสมาชิก ทุกท่านเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกท่านก็ขอให้ท่านโชคดีให้มีน้ำใจแล้วก็ซึ่งกันและกันขอให้ท่านโชคดีอืมให้ท่านได้ถูกหวยรวยรวยรวย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ยิ่งอะไรยิ่งถูกปังปังเนี่ยมันเหนือกว่าปังนะนี่ไม่ใช่นะมันบุ้มใช่แล้วนี่
<laughs>
<laughs> เอียบุ้ม
จ้ะจ้ะจ้ะ
<laughs> ครับอันนี้
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งัปันตัวเลขให้กับ
คร บครับครับครับ
เอฟ ซี ช่องละออง Channel นะคะ
ครับครับ
งวดนี้ก็ขอให้เลขของอาจารย์เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะอาจารย์
ครับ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 เข้าอยู่แล้วเข้าอยู่แล้วครับครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ